สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับ วันนี้เป็นกระบะสี่ประตูนะครับ รุ่นที่ก๊อฟมารีวิวเป็นรุ่น Wildtrak Wildtrak นะครับ Ford มีจำหน่ายด้วยกันทั้งขับสองและขับสี่นะครับแต่ต่างกันเลยนะ ขับสองเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นหก speed ขับสี่เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับอ่าตัวนั้นก็เป็นเทอร์โบเนาะแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ ตัวขับสี่เนี่ยจะมีตัวช่วยการขับขี่แบบ เต็มระบบเลยนะครับ ตัวขับสองเนี่ยสิ่งที่มีมามันจะเป็นเรื่องของเรื่องของระบบความปลอดภัยที่แบบมีมาครบ แต่ตัวช่วยการขับขี่ไม่มีนะครับ ราคาจัดจำหน่ายก็ต่างกัน ลูกค้าก็สามารถเลือกเอานะครับ อยากไปสุดเลยก็ไปขับสี่หรืออยากจะขับสี่ที่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เราก็มีให้เลือก Ford เนี่ยจริงๆ สี่ ประตูมีให้เลือกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลยนะครับ ก็สามารถสอบถามพูดคุยได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทั้งเรื่องรถเรื่องสเปคนะครับหรือก็จะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับ ก่อนไปรับชมรีวิวคลิปนี้ฝากลูกค้าทุกๆท่านฝากกดไลค์ครับ กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้ว ช่องก๊อฟไม่ได้มีแต่รีวิวขายรถนะ ข้อมูลการใช้ ชุดแต่งใหม่ ค่าเช็คระยะทุกอย่างมีหมดเลยนะครับ อัตราบริโภคนะครับเพราะก๊อฟก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ Ford รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็เปิดกระดิ่งไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย ต้องการแต่งแบบไหนใส่รถรุ่นไหนอะไรยังไงก็ส่งรูปและคลิปมาได้เลยนะครับอ่ะนี่นะครับ Wildtrak วันนี้ที่เรามารีวิวเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เนาะก็สีที่จะจำหน่ายมีขาวมีดำมีเทามีเหลือง สีเหลืองเป็นสีพิเศษนะนะครับ ตอนนี้ขาวไม่ใช่สีพิเศษนะครับ เป็นขาวปกติ นะฮะราคาจะจำหน่ายเต็มๆเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พันบาทนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวปีโมเดล สองพันยี่สิบหก นะครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Ford Ranger Extra Pack นะครับอ่าแต่เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะเรียก Wildtrak อย่างเดียวแหละนะครับ Ford Ranger Wildtrak Extra Pack เออ นี่ชื่อเต็มๆนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะเรียก Wildtrak อย่างเดียว เพราะว่าตัวปีโมเดล สองพันยี่สิบห้า ก็มันก็จะหมดไปแล้วใช่ไหมนะครับอ่าในชื่อเต็มๆไปก่อน นะครับ ก็ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พันบาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะนะครับ วันที่ก๊อฟถ่ายทำวันที่สองมกรานะครับหกเก้าก็มีโปรโมชั่นอยู่เหลือราคา หนึ่งล้านเก้าพันบาทนะฮะเดี๋ยวพาไปชม คันนี้เลือกติดอย่างแรกครับอะคริลิก Wildtrak ครับตัวนี้เป็นอะคริลิกแท้ของทั้ง Ford นะ เราจะเห็นอยู่ใน Everest Wildtrak แหละนะครับแต่ด้วยลูกค้าซื้อ Wildtrak ก็สามารถเลือกได้นะครับจะติดอะคริลิก Wildtrak ก็ได้จะติดอะคริลิก Ranger ก็ได้นะจากของแท้ของแต่งก็เลือกได้นะครับแต่ในลูกค้าเลือกเป็น Wildtrak แท้แบบนี้เลยนะครับ อ่ะชุดแต่งครับเป็นชุดแต่ง Victor นะครับแล้วก็กระจังหน้าเลือกเป็นกระจังหน้า Ford สีเดิมๆกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้นะใครต้องการทำสามมิติทำดำเงาอะไรยังไงแจ้งกับได้ไฟมีให้เลือกขาวกับส้มนะครับสามารถแจ้งได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสเกิร์ต Victor ลูกค้าทำเป็น two-tone ครับทำเป็น สีเดียวกับตัวรถตัดดำเงาเราจะทำตัดดำด้านก็ได้นะครับจะทำเป็นดำด้านทั้งหมดดำเงาทั้งหมดก็สามารถแจ้งได้นะฮะอ่ะแล้วก็คิ้วล้อนะครับเดี๋ยวพาไปดูเนาะ อ่ะมาดูที่ตัวรถก่อนตัวรถตัว Wildtrak มีที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติมีมา ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีนะครับอ่ะตัวขับสองไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector แบบนี้นะตัวขับสี่มันจะเป็นลูกแก้วใช่ไหมครับที่เขาเรียก Matrix แอล อี ดี นะ จริงๆเป็นก็ มันมีความหล่อมีเสน่ห์ต่างกันแหละนะครับแต่แน่นอนแหละครับว่าท็อปมันก็อยู่ในตัวท็อปแหละนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับทั้งขับสองขับสี่นะนะครับตัวขับสองนี่มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับเราขับรถหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกก็จะติดด้านนั้นเพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นคิ้วล้อครับ Victor นะครับ นี่ เดินด้วยยางไม่ยิงซิลิโคนเลือกได้ครับเอาดำเงาดำด้าน ช่วงล่างของ Wildtrak นะครับเป็นโช้คเป็น monotube นะครับระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าคันนี้ก็ใส่ล้อแม็กยี่สิบนิ้วนะครับยางเลือกเป็นยาง เอ ที ยี่ห้อดีเซนติเนาะสเปคยาง สองเจ็ดห้า ห้า ห้า ยี่สิบ นะครับก็พอดีเลยแม็กลายนี้ตอนนี้กำลังมานะครับมาแรงมากๆนะครับแต่ถ้าท่านใดต้องการแม็ก แบบไหนยางแบบไหนสามารถพูดคุยได้ แก้มข้างเป็นครีบระบายความร้อนตัวครอบกระจกเป็นเทากาไฟมีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถตอนเราปลดล็อกหรือเปิดประตูจะได้มองเห็นนะไม่เหยียบสิ่งสกปรกขึ้นตัวรถนะครับ คันนี้แรปหลังคาดำ นะครับราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับอ่าเสาสั้นก็ใส่ให้แล้วนะ นะครับนี่ กันศาสตร์ก็เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ติดเป็นกันศาสตร์แท้ให้อยู่แล้วฟิล์มนะครับ เราเริ่มต้นด้วยเซรามิกเราติดเซรามิกให้อยู่แล้วลูกค้าท่านใดต้องการอัปเกรดเป็นฟิล์มตัวสูงกว่าสามารถแจ้งได้ เบ้ารองมือครับเป็นสีดำนะครับเลือกได้ครับจะเอาแบบใสแบบดำมือเปิดรุ่น Wildtrak เป็นสีเดียวกับตัวรถมีระบบ smart key touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เลยเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว นี่ครับแล้วก็จุดเด่นของตัว Extra Pack นะครับที่เราเห็นนะครับหรือตัวโมเดล สองพันยี่สิบหก ก็จะมีสติกเกอร์ Wildtrak ข้างๆแบบนี้นะครับ ลายเดียวสีเดียวไม่ว่าจะซื้อรถรุ่นอะไรก็ตามนะครับบันไดดำนะครับ sport bar นี่ Wildtrak ก็จะมีมาเป็น two-tone แบบนี้ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมีมาเห็นไหมออฟเซ็ตล้อพอดีเลยนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เป็นแบบ half หรี่กับเบรกเป็น แอล อี ดี ครับเลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้จะต่างกับตัวขับสี่ขับสี่จะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยเนาะ ฝาท้ายครับก็มีไฟเบรกดวงที่สามมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายมีกล้องฝังที่โลโก้ตัว Wildtrak มีเซ็นเซอร์นะครับถอยหลังสี่จุดนะครับมาพร้อมกับตัวกันชน นะครับ ฝาท้ายนะครับก็จะเป็น Easy Lift ก็ปิดเบานะครับมีไฟ นะครับมีไฟท้ายกระบะซ้ายขวามีปลั๊กไฟบ้านนะสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับเป็นขาแบนนะ นะครับ สองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะก็ย้ำนะครับอย่าใช้ไฟเกินนะ ตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังด้านหลังก็จะมี ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็มีปลั๊กไฟบ้าน ด้านหน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แปดทิศทางรถรุ่นนี้ Airbag เจ็ดใบมี Airbag ยันหัวเข่านะครับคนขับพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับพวกนี้แปรผันตามความเร็วนะครับไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเป็น push start ที่วางแก้วมีมา เนาะ แล้วก็ทำกระจกออโต้ให้แล้วนะครับมือเปิดเป็นแบบซ่อน ชุดควบคุมไฟจอเรือนไมล์แปดนิ้วครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบ ยู เอส บี เกจเป็นสองชั้นครับจอกลางเป็นสิบสองนิ้วครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับ รองรับ Ford App สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุแอร์อิสระแยกซ้ายขวาด้านหน้ามี Wireless Charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C เกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับเล่น manual ได้เบรกมือนะครับของเราเป็นเบรกมือไฟฟ้านี่มี Auto Start Stop นะเพราะของเราเป็น Euro ไฟว์มีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชันมี อาร์ โอ เอ็ม ป้องกัน การพลิกคว่ำมีนะครับ อี เอส พี ที ซี เอส เสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมีนะครับก็ครบครันเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับจะแต่งแบบไหนเดิมๆจะแต่งนะครับยินดีให้บริการนะครับทำให้ได้หมดนะครับจะซื้อรุ่นไหนแต่งแบบไหนนะครับก็ทำได้หมดเลยเข้าไปดูคลิปก๊อฟก็ได้นะครับก๊อฟลงอยู่แทบทุกวันแหละนะครับแต่ถ้าหาไม่เจอเจอรูปจากไหนก็ได้ส่งมาได้นะครับอ่ะคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ